เอามามือ โอ้ยงานตาบอมเด้อ ตาบอมขึ้นบ้านไหม
ได้กินยังล่ะพี่นาง
กินแล้วกินแล้ว
ส่งไปอเมริกาด้วยเจ้า
เออ นี่ลุง ไอ้ลุงก็อยู่ดีมีแห้งอยู่ดอก <laughs> เออ เออนี่นางแม่งใหญ่ เออ ทักกันแล้วล่ะลุงเอ้ยเออทักกันแล้วเออ นั่นล่ะ เดี๋ยวจะทายไปให้ลูกสาวเบิ่งกันอืม อืมอืม อืมตาทน อืม อืมอืม อืมป้า ใกล้ๆ ดีเจ ดีเจเออไอตัวเกียว อืม ไฮนะ <laughs> ไฮนะถ่ายวิดีโอ คุณพี่แทน เออ งานขึ้นบ้านไหมนั่งแหม่มเอ้ย ต่อแดนกันเลยล่ะต่อแดนกันกับ นี่บ้านอีบ้านอีปูห้อง
เซียนเล่นกับไม้ เล่นเหมือนเด็กน้อยเลย
ฮะ แต่เซียนบอก
ตลกนะ
เออ เลยเขาเฮ็ดแบบนี้อืม อืม อืม สามสี่โตตะพีตะน้อง บ้านยาอืม บ้านยาฟอง อืมอืม เบิ่งเบิ่งแม่จะไปถ่ายเอาพุ่น นี่นี่ นี่บ้านนี่บ้านอาแตมอืมบ้านอาแตมย่างไปนี่ เออย่างไปนี่ก็แม่นนั่น ย่างไป เบิ่งยายสิไปถ่ายเอา จ้ะจ้ะ อา อาวัน สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแห้งเนาะ เออ นี่อาเอออันนี้ป้า ถ่ายวิดีโอป้าทำไปเลยป้า เออ
ได้ไปแม่มเบิ่ง
จ้า
แม่มกับหัวเราบัดนี้แม่ม
เออฝุ่นยา
พี่ทายซุ่มจอยพี่ไล่สดไปอเมริกา
เออ อัน ลุงดำเนาะลุงดำเนาะนั่นเนาะ จ้าเออลุง เออ เออ จ้าจ้าถ่ายไว้ถ่ายไว้ก่อน อันเมียเรา เอาต้อย ฮะเออถ่ายเอาซาลูกถ่ายให้แม่ซาแม่สิไปอยู่ใกล้หมู่เด้อ เอาได้ลูก เออเนี่ยเออ นี่ล่ะอัน คันบ่ไทยก็บ่ไว้เห็นกันได้แม่นบ่ไปก็เป็นตะผู้ไทย ไปทายเอาตู้เสียดน้ำแน่ลูกละเออนั่นล่ะหันตู้เสียดนั่งอยู่หัน
ว่านี่ มันคนละอันทางอยู่ ลุงมักหวยเนาะ
ว่าอันว่าสิขายเขาเราไปบ่รอดแล้วสิโอนเงินไปคือเก่า เขาไปบ่รอดเขาไปบ่ได้ เขาไปบ่ได้เขาก็เลย อืมมันบ่มีผู้เฮ็ดซอย นั่นล่ะก็เลยได้ยินข่าวว่า แบบจะได้เขาไปหุ้นส่วนอีกแล้วว่ากันว่าขายแสน
สิเมื่อก็ร้องเพลงสัก
ขายแสนหนึ่งเขาเลยให้ห้า
พยานพลังเงินนั่นหลายคน
เขาเลยให้ห้า เขาได้ไปบ้านเขาสิเสียไปเดือนละสี่พัน สี่พันสี่พันน่ะนะเออเอาลูกละเอา
อ่ะป้าป้าป้าหันจอกลับมาเอาผมแล้วนะผมยังไม่ได้เข้าเฟรมน้ำโม
เตี้ยเออ <laughs> นี่นี่ไอ้ตุงนี่ไอ้ตุงก็มาใส่เมียแล้วแม่สีไทย
เข้าเฟรมแล้วครับ
ใส่เมียแล้ว
ไปใส่แล้วบุครับ
เออนั่นล่ะเออ อันนี้เมียผู้ใดก่อนนี่
แม่หมูครับ
ฮะโอ้เมียไอ้หมูไอ้เมียไอ้หมูลูกหลานให้ได้ลูกเอ้ยนั่นล่ะเออ
แม่หมู
ลูกสาวโตกับผู้งามเนาะ รู้จักความอยู่เออ นั่นล่ะเมียไอ้หมู
คือกันได้หั่นน่ะ
บ่ เออนั่นล่ะนั่นล่ะ ก็บ่หลายโต๊ะดอกก็บ่หลายโต๊ะหลายนั่นดอกอืม เออตาบอมอืมอืมอืม ใส่เมียเธอน่ะ
ยักไปใส่ละมู
เดี๋ยว เอ้ยยายสิย่างไปหากระเป๋ายายอยู่หำ ป้าสิย่างไปหากระเป๋าป้าอยู่อืม เอา <laughs> ไอ้โตเกียว อุ้ย นี่นี่นางเหียนเออนี่นางเหียนแต่เก่าๆกันอืม
มีรู้มาแง่กิน ฟ้าบ่มียานสีใจ ขอแต่ใดเคียงพี่เป็นพ่อแม่นสิล้อพันปีน้องบ่มียอมแพ้
พวดน่ะ
อายหลายคักแน่ มักอายหลายคักแน่
เมียเขาเตี้ย
อยากอยู่เป็นผู้ดูแล จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ จนเฒ่าจนแก่ บ่แปรผันใจ ชาติใด ขออยู่เคียง ชาติใด ขออยู่เคียง ครองคู่ นอนร่วมเรียงขอแค่เพียงไอ้เคียงกับนางขอแค่เพียงไอ้เคียงกับนาง ทางใจนั้นไกลกันเอานี่อายผู้มีล้นฟ้าพลาน้องซ้ำเแม่นสีดินปีนใส่ใจปองบ่ได้ความสุขสมซื่นชมกันได้
ไปนะ อ่าลูกหายเมียไอ้ตรงเมียไอ้ตรง
ฝันสลายสิ้นน้ำตาลิ้นไหลยางคำพ่อแม่อายเว้าบ่เอาน้องไหลหนี
เออเออเออ จ้าจ้าจ้า
บุญชาติบ่สมพี่เคียงสอง
เออ อู้ยใหญ่หลายใหญ่หลาย เออนั่นล่ะ
ชาติหน้ามีขอปอง
เออ
อยู่คงเคียงอา
อืม
ย
อืม ไอ้หมูอ้วน <laughs> เออ เท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆบ๊ายบาย